เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUROKUNI นะครับผม อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นว่า เอ่อ มันจะเหลือของค่ายสยามที่ผมยังไม่ได้พัสดุ ก็รอบนี้ก็ผมได้มาแล้ว ก็เดี๋ยวมาแกะพัสดุกันนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลย โอเคครับ เมื่อกี้ผมเช็คคร่าวๆก็สั่งมาครบหมดทุกเล่มนะฮะ ที่ผมสั่งไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเช็คทีละเล่มกัน ก่อนอื่นก็ต้องเป็นเนี่ยนะ กับเรื่องนี้นะครับ One Piece Wanted ครับ เป็นรีพินท์ใหม่ เป็นการแบบรูปเล่มแบบใหม่อ่ะ เออ เดี๋ยวผมเอาอันเก่าให้ดูก่อน วางไว้ไหนแล้วทีนี้ นี่ฮะ อันเก่า อันเก่าจะเป็นแบบนี้ ในราคา แปดสิบห้า บาทเนาะ ก็ Wanted อืม จะเป็นงี้ เอาตามตรงผมก็อ่านไปนิดเดียวเองนะ ผมก็อ่านไปนิดเดียวเอง เออ เอาตามตรงผมก็ยังอ่านไม่หมดอ่ะ อ่าน อ่านก็แค่เนี่ยของริวมะ เออ นั่นแหละ แล้วเรื่องของริวมะที่ฆ่ามังกร เนี่ยผมอ่านไปแค่นั้นแหละ แล้วก็ไม่ได้อ่านอีกเลย อันนี้เป็นแบบพิมพ์รูปเล่มแบบใหม่นะฮะ ก็เป็นราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เนาะ อันนี้ก็กรอบทองบริงเหมือนเดิม เท่แจดจาน คิดว่าน่าจะแปลได้ดีขึ้นนะเนาะ ตัวกระดาษก็จะอ่อนลง อันนี้จะแข็งๆหน่อย อันเก่า เอาเถอะ ก็ที่ผมซื้อเล่มนี้ก็เพราะว่าลุ้นกิจกรรมของวันพีซครับ ที่มันจะแถมโต๊ะ แถมโต๊ะ แต่ก็นั่นแหละครับ ผมเห็นประกาศแล้วไม่ ก็ไม่ได้ เออ ก็เลย เออ ผ่านๆไป <laughs> ประมาณนี้กับ Wanted แหละ โอเค ต่อไปจะเป็นเล่มเก่าที่ผมตามซื้อที่หลัง อย่าง My Hero เนาะ อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวของโชโตะแหละ น่าจะในเรื่องช่วงนั้น ประมาณนี้แหละ เออ ไม่ต้องพูดเยอะหรอก ส่วนต่อไปจะเป็นมหาเวทย์ผนึกมารเนาะ เล่ม ยี่สิบสี่ ก็น่าจะช่วงนั่นแหละมั้ง ก็ยังตามกันอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ในเรื่องปัจจุบันก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่จานเลย <laughs> ยังไงก็ได้แล้วตอนเนี้ย ก็ผมก็ลองอ่านเหมือนเดิมนั่นแหละ มันก็แอบนิดนึงอ่ะ แต่ว่าเออ แล้วแต่จานเลย ลูกรัก ถึงช่วงนั้น โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เอ่อ อืม ก็รอติดตามกับเรื่องนี้นะครับว่ามันจะจบยังไงกันแน่ ผมก็ ผมก็ตอบอะไรไม่ได้เหมือนกัน ก็ไม่ ไม่มีใครรู้ว่าอาจารย์จะไปแนวไหนเหมือนกันอ่ะ เออ ได้แต่ เออ ลองเดาๆดู แต่ก็อาจจะสับขาหลอกก็ได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามันจะจบยังไงนะครับ กับเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารเนาะ โอเค ต่อไปจะเป็นเรื่อง ต่อไปจะเป็นเรื่องนี้ครับผม อายาคาชิเนาะ คนอลวนปีศาจ เอ้ย อลวนคนปีศาจ เออ ก็มันเป็นเล่มจบนั่นแหละ ดูความหนาฮะ โอ้โห ก็ที่ผมซื้อนี้ อืม อืม รู้สึกว่าจะเป็นกิจกรรมลุ้นก็ เดี๋ยวรอประกาศว่า <laughs> ผม ผมจะอันนี้ไหม แต่ คือผมร่วมกิจกรรมเยอะมากเลยอะ มันจะไม่ถูกสักอัน มันจะไม่ได้สักอันเลย เป็นไปไม่ได้ <laughs> มันจะเป็นไปไม่ได้เลย อ๋อ เรื่องสั้น มันมีเรื่องสั้นด้วย เป็นต้นแบบเนาะ โอเค ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ เรื่องสำหรับเรื่องนี้ ก็มากับอาจารย์ผู้แต่งเรื่อง True Love Rule นั่นแหละ เรื่องสวิตก็ <laughs> ตามนั้นนะครับ เรื่องเนี้ยสำหรับเรื่องเนี้ยผมจะมีช่วงหนึ่งที่อ่าน แล้วก็พอสักพักก็พักเรื่องพักอ่านไป แล้วก็พอมันใกล้จะจบ ผมก็เริ่มมาอ่านอีกทีอะไรเงี้ย อธิบายไม่ถูก เอาง่ายลืมหมดแล้ว <laughs> แล้วก็มีโปสการ์ดด้วยนะ จำได้ว่าน่ารักมาก เป็น เป็น จะเรียกว่าร้ายได้ไหม แต่น่ารักมาก ผมซื้อเพื่อกิจกรรมเฉยๆ ผมก็เลยพูดอะไรเยอะ อะไรมาก ยาก เออ ยากอยู่ เออ พูดยากอะ เออ มันพูดยาก ต่อไปจะเป็น ได้ข่าวนี้ก็กิจกรรมเหมือนกัน สำหรับเรื่อง โฮริมิยะนะฮะ ผมคิดว่ามีแต่ตัวเล่ม มันมีบุ๊ก เอ่อ มินิบุ๊กอะไรสักอย่างด้วยอะ อืม มี มันมีโบนัส โบนัสแทร็ก เออ ต้องดูยังไงล่ะ อ๋อ ต้องดูอย่างนี้เนาะ อ๋อ เป็น อ๋อ พวกอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค โอเค แล้วตัวเล่มนี่ล่ะ เออว่ะ เออแฮะ แล้วก็ แล้วก็ลืมไปเลยว่า เออ เนื้อเรื่องหลังๆมันก็เริ่มแบบช่วงท้ายๆแล้วเนาะ โตขึ้นเยอะเลยแฮะ อ๋อ ที่เอามาทำเป็นอนิเมะหรือเปล่าวะ โอเค อ๋อ เอ้ย แต่อันนี้ไม่เห็นนะ ไปชายหาด อ๋อ คู่นี้ อ๋อ เห็นแล้ว ก็นะ โอเค เท่าที่ผมดูผ่านๆก็ <laughs> ยังขำค้างอยู่เลย เออ ก็ที่ผมดูผ่านๆก็ส่วนใหญ่ในเล่มนี้ มันก็เป็นอนิเมะด้วยส่วนหนึ่งเนาะ เออ พอนั่งอ่านๆนี้ทำให้ผมอยากเออตามเก็บใหม่แล้วอะ ก็ในอนาคตแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสำหรับเรื่องโฮริมิยะ เอออยากตามเก็บแล้วอะ <laughs> มันตลกมากเลย เออเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแนะนำนะ มันมีทั้ง อืมเกี่ยวกับในโรงเรียนนั่นแหละ ก็มีทั้ง School Life เนาะ แล้วก็มีดราม่า มี มีตลกแหละ เออ ตลกด้วย เกือบครบทุกอย่างเลย คือมัน มันกลมกล่อมอะ สำหรับผม มันรู้สึก สำหรับผมมันกลมกล่อมมาก ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเก็บเป็น เป็นอีบุ๊ก ผมว่าผมเก็บเป็นเล่มดีกว่าแฮะ น่าสนใจ ก็มีโปสการ์ดด้วย บลิง โอเค ประมาณนี้ ต่อไป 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 เป็น Spy Fam เนาะ Official Fanbook Eyes Only Classify ด้วย Spy Fam เนาะ อันนี้จะเป็นแฟนบุ๊ก ก็ส่วนใหญ่จะเป็นภาพนั่นแหละ อ๋อมีตรงนี้ด้วยเนาะ ปกหลังอะ อ๋อ ภาพครอบครัวเนาะ โอ้โห กลิ่น กลิ่นแรงมากเลยเล่มนี้ โอ้โห กลิ่น สุดยอด อ๋อ จะเป็น ขออนุญาต จะเป็น อ่า เป็นหน้าปกเนาะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น น้องอาเนีย เล่นกีตาร์ อ๋อ เป็นพวกแกลเลอรี่ภาพใช่ไหม รู้สึก Spy Fam ก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีแบบภาพครอบครัวใช่ไหม อืม ผมซื้อไม่ทัน อืม อืม พวกแกลเลอรี่เนาะ อ๋อ แล้วก็มีพวกข้อมูล อ๋อ พวกข้อมูลตัวละครอะไรพวกนี้ใช่ไหม อ๋อ โอเค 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 ให้ดูประมาณนี้ ในอนาคตนะผมว่าจะซื้อเป็นเล่มเก็บเหมือนกัน เนาะ โอเค เออ นี่มีโปสการ์ดด้วย ลืม โอเค ต่อไป ต่อไปจะเป็น ดาบพิฆาตอสูรที่มันจะเป็นโรงเรียน ในอนิเมะมันจะมีโผล่ๆมาเออที่ ที่กิยูจะเป็น จะเป็นอาจารย์พระน่ะ เออ ถือไม้แล้วก็ฟาดใส่อิโนสเกะว่าไปย้อมผมกับสีดำอะ อะไรเงี้ยน่ะ ได้ข่าวมีหลายเล่มแล้วสำหรับไอ้โรงเรียนดาบพิฆาตอสูรก็เดี๋ยวรอเล่มต่อแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมไปนั่งอ่านดีกว่า ชอบเกี่ยวในโรงเรียนนั่นแหละ เออ ทำเป็นแบบในโรงเรียนเนาะ อืม เดี๋ยวผมไปดูให้ว่ามีกี่เล่มแล้ว เดี๋ยวจะมาขึ้นแบบ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะ ว่ามีกี่เล่ม อืม แล้วก็จะมีโปสการ์ด ที่เรียกโปสการ์ดได้ไหม <laughs> เนาะเล็กเล็กดี โอเค ประมาณนี้แหละสำหรับที่ผมสั่งไป โอเคครับสำหรับการแกะกล่องพัสดุในครั้งนี้เนาะ เออก็ของค่ายสยามเนาะก็เที่ยวที่ผมสั่งก็จะมีประมาณนี้ โอเคครับ จะมีอยู่สามเรื่องที่ผมซื้อครั้งนี้ในช่วงของงานหนังสือนี้ จะมีวันพีชมหาเวทผนึกมาร แล้วก็เรื่องที่ผมรอมานานครับ Slave เล่มที่ สิบสาม กับเรื่องนี้ครับ วันพีช วีเวิลการ์ด เนาะ มีเล่มใหม่ออกมาครับสำหรับ วันพีช วีเวิลการ์ด เนาะ อันนี้จะเป็น booster pack ของช่างต่อเรืออันดับหนึ่งของโลกครับ Gorilla Company เนาะ ก็จะเป็นภาค Water Seven นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ แกะไงล่ะนี่ แต่พอไม่ได้ทำกระดาษเหมือนเดิมเหมือนตอนนั้นแกะยากยาก อันนี้จะเป็นการอัปเดตเอาเข้าแฟ้มเฉยๆเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอ ขออนุญาตแกะไอ้ตรงนี้ออกก่อนนะครับ สักครู่สักครู่ โอเคครับผม ผมแกะเรียบร้อยแล้ว เย้ สำหรับตัวละครที่โผล่ส่วนใหญ่จะเป็นใน Water Seven เนาะ แล้วก็เกาะลงลิงลงแรง แล้วก็ไอ้พวกภาค Foxy เนี่ย เอาเข้าแฟ้มกันเนาะ ก็นี่ผมไปหยิบมาละ จะเป็นแฟ้มเนาะ ก็เดี๋ยวใส่ปุ๊บ คนแรกก่อนจะเป็นแฟรงกี้ แฟรงกี้ แฟรงกี้ เออ ตัวอยู่ไหนล่ะ นี่ก่อน แฟรงกี้นะ กลุ่มหมอกฟาง เออ ลุงธงหยิบ ชีส ลุงชีส ลุงชีส ลุงธงหยิบ สามสามแปด นะ แล้วก็ ฟ็อกซี่ สามสี่สอง แล้วก็คุซัน ไป แล้วก็ จิมนี่ จิมนี่ คุณป้าโคโคโระ โอ้ย ชนกล้อง ซันไบ ไอซ์เบิร์ก แล้วก็พาวลี่ อ่า แล้วก็รุจิอ่าช่วงอนิเมะช่วงนี้กำลังมีบทเลยเนาะเออ <coughs> ก็ <coughs> พี สะกดยังไงวะ พีพลี่อย่างเงี้ยเหรอ พีพลี่ ตัวละครนี้ผมไม่เคยจำชื่อได้เลย กับอีกคนหนึ่งคนเนี้ย กีวีโมสุอันนี้ยังขับคล้ายขับลา นี่กับทาสโตนเนี่ย ผมไม่ผมไม่เคยจำได้เลยสองคนนี้ แปดหก แล้วลุงลุงทอม จำได้อยู่ โอลิเวีย แม่โรบินนะฮะ แล้วก็ลุงโคลเวอร์ ลุงโคลเวอร์ แฮกดี แฮกวาดีซาโลเนาะเออ อีกคนหนึ่งที่มีชื่อดีนะครับ อาราบัสตา volume สาม ส่วนใหญ่อาราบัสตาอยู่แฟ้มนี้ ผมก็เลยไว้นี่แหละ จะเต็มแล้วอ่ะ โอเค ก็จะเป็น วิวการ์ดเนาะ เรื่องต่อไปครับจะเป็นเรื่องมหาเวทผนึกมารครับผม ก็เริ่มมาตามเก็บแล้ว ถ้าดูจากโปสการ์ดก็รู้ๆกันแล้วฮะ โปสการ์ดแทบ spoil เนื้อเรื่องนะครับ ก็รู้ว่า เออใคร ใครสู้กับใครเนาะ อันนี้ก็ได้ที่ค่าหนังสือได้ เออ สวยดี ชอบ โอเคครับสำหรับ มหาเวทผนึกมารเนาะ เล่มยี่สิบห้า อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค ก็คือ เพิ่งมาเริ่มสู้กันเนาะ สองคนนี้ ถ้าใครตามมังงะจริงๆก็รู้ มันก็รู้แล้ว รู้อยู่แล้วเนาะ ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่เอาจริงนะครับ ยังไม่เอาจริง แหม ก็ ไม่มีหรอกมั้ง ไม่มีอะไรหรอกเรื่องนี้ ก็ แล้วก็รอดูว่าอาจารย์เขาจะจบยังไงกับเรื่องนี้เนาะ อืม ขี้เกียจเดากันแล้วอะ <laughs> ผมขี้เกียจเดาแล้วอะ เออ แล้วแต่จารย์เลย จารย์จะให้เขาเอาจริงเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะ เออ โอเค ผ่านนะ เออ ผ่านผ่านผ่าน ที่จริงผมได้ที่ค่าหนังสืออีกอันหนึ่งมาด้วย เป็นอันเนี้ยละของทางยักษ์ช็อปอะ โอเคครับ สำหรับเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่ผม รอคอย รอคอยมานานแสนนาน นะครับ กับเรื่อง ทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรครับ หรือ Slave เล่มที่ สิบสาม ที่ผม รอมานานมาก ผมใช้คำยาวเลย รอนานมากครับผม ญี่ปุ่นไปเล่มสิบห้าแล้ว สิบสาม เพิ่งมานะฮะ กับเรื่องนี้ รอเล่มสิบสี่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้แกะเลย เล่มสิบสี่ ขอเล่มสิบสี่แล้ว โอเค เดี๋ยว เอ่อ มาดูกันก่อนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวขั้นเนาะ ตัวขั้นหนังสือ เป็นหน้าของชิบะ ชิบะเรน เอ่อ ยามาชิโร่เรนนะครับ โทษ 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 ยามาชิโร่เรนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ด เป็นรูปหน้าปกเลยเนาะ เออ ง่ายดี ส่วนหนังสือก็เดี๋ยวผมแกะแป๊บนึง โอเค เล่มสิบสามเนาะ กับผู้บัญชาการสูงสุดเนาะ อ่า และมันก็เป็นไปตามสูตรนะครับผม เนาะ เออ ก็เป็นไปตามสูตรอะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหมนี่ เออ ได้แหละ ได้แหละ ปึ๊บ เออ ได้แหละ อ่ะ เป็นไปตามสูตรนั่นแหละ เออ เป็นไปตามสูตร โอเค หลัง หลัง หลังจากที่ผมอ่านผ่านๆเนาะ เล่มต่อไปคิดว่า จะเป็นในเรื่องของวาคาร่าเนาะ เออ เล่มสิบสี่ แล้วก็เล่มสิบห้าที่ออกมาล่าสุดของญี่ปุ่น ก็จะเป็นพวกแปดเทพนั่นแหละ อืม สำหรับเล่มสิบสามประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรามารอเล่มต่อกันนะครับ กับเล่มสิบสี่เนาะ จะได้รู้เนื้อเรื่องของวาคาร่าเพิ่มขึ้นด้วยเล่มหน้า พลังของวาคาร่า แล้วก็เหตุผลที่เคารพท่านเคียวของเรา เคียวกะนั่นแหละ เออ ตอนนี้ก็เล่มสิบสามไปก่อน ก็ชิบะเรนเต็มเลยนะฮะ ผมติดเรียกชิบะเรนอ่ะ ขอโทษ เอ่อ ยามาชิโร่เรน เออ หรือผู้บัญชาการสูงสุดเนาะ เออ โอเค คิดว่าประมาณนี้นะฮะ สามเล่มเนาะ เอ่อ ถ้าผมได้สั่งพัสดุอะไรมาอีกก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับเราผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม หมด หมดแล้วเนาะ เออ เอ๊ะ หมดแล้วแหละ <laughs> หมดแล้วแหละครับ หมดเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ